3ตัว3ขนาดเลย โอ้ยดีบ วันนี้ตื่นมา เจอ คราบ ส่วนหัว ส่วนกล้าม ใหญ่มากเลย คิดว่าเจ้าของคงไม่รอดครับ เพราะนี่ครับ คาปากเลยครับ ตัวเบ้อเร่อเลยครับ ตื่นเช้ามา รายงานข่าวเศร้า กุ้งโดนกินอีก1ตัว ตัวใหญ่ซะด้วยอร่อยใหญ่เลย กินกุ้งอร่อยใหญ่เลยนะแก ดูแย่งกันอีก แต่ตัวกินก็ไม่มีกล้ามเลยนะดูสิ ฮะ ไม่มีเลยจะไปหนีบเธอนั่นนะดูดิโอ้โหกินกันอร่อยอร่อยอร่อยเลย ตัวใหญ่ซะด้วยสิว้าย ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูสิเนี่ย ไม่ดูขามัน ดูขนาดหัวมันดิ หัวมันขนาดเนี้ย ถ้าโดนกินไปอ่ะ เสียกุ้งไปอีก1ตัวตัวใหญ่ซะด้วย ดูมันดิ ดูมันดิมีความสุขการแย่งเพื่อนกิน เอามานี่เลย มาเล็กเนื้อกุ้งสดๆเลยเนี่ย นะ ไอตัวไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ตัวนี้ดิ้นแรงมากเดี๋ยวเลย โอ้อันนี้หนวดยาว สวยนะแต่ขาไม่ครบ กล้ามก็ไม่ครบ ดูเทียบกับไอตัวแรกๆ ท่อใหญ่ดูที่มีไม่มี โอ้3ตัว 3ตัว3ขนาดเลย ดูดิ โอ้ยดีบ นี่ตัวใหญ่เจอแล้ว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  ตัวเล็กไปแล้ว ตัวนี้ตัวมันก็ไม่ใหญ่นะ แต่กล้ามมันใหญ่ใหญ่อ่ะ เฮ้ย มันนิ่งจังอ่ะ กล้ามมันใหญ่จนมันไม่กล้าดิ้นเลยมั้ง ยังเล็กอยู่กล้ามกระเจี๊ยกดูเทียบกันดิ ตัวเกือบเท่ากันเลยนะ แต่กล้ามแทบจะไม่มีเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยไอ้ตรงนี้แหลมๆเนี่ยทิ่มเจ็บเจ็บ เนี่ยมันดิ้นแล้วเอาหน้าทิ่มลงไปเนี่ยเจ็บ ดูตัวนี้หางมันนะเห็นไหม แต่สภาพมันค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะตัวนี้ มันไปอยู่ในช่องท่อไม่รู้ตัวเลยเนี่ย เพิ่งเคยเจอนะ มันเป็นลอกแล้วก็ทิ้งของเอาไว้อ่ะไปเล่นชักเขย่อดีกว่ามา ใครจะเอาบ้างใครจะเอาบ้างมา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  มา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  ใครจะเอาใครจะเอาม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 า มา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  ดึงแล้วเริ่มดึงแล้ว จะได้เห็นนะ โอ้ยหนีบมือ ดูมันดึงเลยดูดิ ไม่เอาคราบกุ้งนะเว้ยไม่ใช่เอานิ้วฉัน เนี่ยมันหนีบนิ้ว มันหนีบนิ้วฉันทำไม จะทิ้งก็กินไปดิ เห็นใจในความพยายามเอาไปเลย เราจะไม่ไว้ใจกุ้งกัน เพิ่งลอกคราบเลยแต่มันดิ้นๆอยู่รีบไปเอามันขึ้นมาก่อน โอ้หลังจากล้างบ่อเสร็จ ลอกคราบทีเดียว1ตัว 2ตัวเลยทีเดียว ฮะ ลอกพร้อมกัน2ตัวเลยแต่ตัวหายไปไหนแล้วไม่รู้ นี่จะเป็นเจ้าตัวมันป่ะเนี่ย นะตัวพอๆกัน อันนี้อีกคราบหนึ่ง3เลย โอ้โหหลังจากล้างบ่อแล้วเติม แคลเซียมเติมสารอาหารเข้าไปนะ กล้ามตัวนี้สวยด้วยอ่ะดูดิ กล้ามตัวนี้สวยเลยดูสิ โหดูแขนครบด้วยอ่ะ เนาะ อาหาร ก็ทิ้งให้มันกินต่อใช่ ก็กินกันต่อนะ ตัวนี้แน่เลยเจ้าของคราบเมื่อสักครู่นี้ เพราะว่าเห็นไหมกล้ามมันอยู่ครบ ตัวสวยเลย มันก็คราบที่เพิ่งลอก3 โมงเย็นไปแล้ว ขึ้นมาแอบส่อง เราก็เจอคราบอีก1ตัวนะครับ แล้วนี่คือเจ้าของมัน เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้เลย ตัวที่6แล้วนะเนี่ย หันมาเห็นอีกทีเจอไอ้ตัวเล็ก ดูไม่มีทีท่าเลยนะไอ้ตัวเนี้ย เห็นมันอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วอะไม่มีทีท่าวี่แววเนี่ย แต่มันก็ลอกคราบไปเนี่ย เจอตัวเล็กอีกตัวหนึ่งลอกคราบด้วยเย่ ชื่นใจตัวเล็กลอกคราบแล้วจะโตแล้วจะโตแล้ว ไอ้ตัวเล็กลอกคราบมาเจออีกหนึ่งแล้วนี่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  อันนี้อีกคราบหนึ่งดูสิ โอ้นี่เจ้าตัวแล้วมั้งเนี่ยฮะ ใช่ไหมใช่ของแกเปล่า ใช่เนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยเจ้าของอยู่นี่โอเค โอ้โหวันนี้ลอกกัน สนุกสนานเลยนะ